สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือสรุปเนื้อเรื่องของ Digimon Seeker กันต่อนะครับผม ซึ่ง Digimon Seeker นะครับผมใน part นี้นะ ผมจะบอกว่ามันจะค่อนข้างฉีกไปเยอะนะครับผมก็ต้องเท้าความของเนื้อหาตอนก่อนๆไว้ก่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะปูให้ว่าเดี๋ยวเนื้อเรื่องในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับมันจะค่อนข้างเล่าเนื้อเรื่องเรียบๆและจะไม่ได้มี story การต่อสู้อะไรเยอะ แต่ว่ามันก็จะมีการเปิดปมตัวละครที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปมตัวละครที่สำคัญสำคัญในเนื้อเรื่องเนี่ยอันนี้บอกได้เลยว่าจะไม่ใช่แบบตัวพระเอกซะทีเดียวด้วยนะครับหลังจากเนื้อเรื่องตอนที่แล้วเนี่ยที่มีเรื่องของที่ว่าพระเอกของเรานั้นเขาได้ไปเผชิญหน้าไปทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีส่วนให้เพื่อนของเขาอย่างอเล็กซานเดอร์เลออนต้องตกอยู่ในสภาวะของการเป็นผักในชีวิตจริงนะครับในความหมายก็คือว่าจิตของเขาเนี่ยไปเชื่อมกับดิจิมอนแล้วมันหลุดหายไปไหนก็ไม่รู้ทำให้เขาเนี่ยเปรียบเสมือนว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการพูดคุยกับคู่หูแล้วว่าพวกเราจะไปเอาตัวเลออนกลับมาให้จงได้ ซึ่งตามที่ศาสตราจารย์ริวเซนจิเคยพูดเอาไว้นะครับก็คือว่าถ้าใครที่อยู่ในสภาวะของการ mind link กับดิจิมอนแล้วเข้าไปในโลกดิจิมอนนานเกินไปปุ๊บเนี่ยครับแล้วสภาพการเชื่อมจิตตรงนั้นมันหลุดออกปุ๊บอะครับผมมีโอกาสสูงที่ว่าจะไม่ได้กลับมาที่โลกมนุษย์อีกเลยครับร่างกายที่อยู่ที่โลกมนุษย์ก็จะกลายเป็นผักไป ซึ่งตามเดิม setting ของเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่เคยมีใครที่หลุดไปในโลก digital world สาบสูญใน digital world ด้วยปรากฏการณ์นี้แล้วกลับมาได้ ซึ่งใดๆก็ตามแล้วนะครับผมถ้าลากเรื่องมาที่ตัวองค์กรที่ทางนากาซึมิเอจิเขาไปสังกัดอยู่อย่างองค์กร เอส โอ ซี ก็จะมีการชื่นชมไว้ว่าภารกิจสำเร็จด้วยดี ตอนนี้แฮกเกอร์จัชหรือก็คือเลออนนั้นน่ะเขาไม่มาขัดขวางการทำงานของ เอส โอ ซี แล้ว และเนื้อเรื่องใน part นี้ผมก็จะขอเปิดด้วยประเด็นที่ว่าองค์กร เอส โอ ซี เขาไปทำหน้าที่ของตัวเขาเองนะครับ โดยที่ว่าอันเนี้ยเป็นการทำหน้าที่ของคนในองค์กรหลักๆ ตอนนี้พระเอกของเรายังพักฟื้นจิตใจอยู่แม้ว่าจะตัดสินใจไปช่วยเพื่อนแล้วก็ตามครับ การทำภารกิจของ เอส โอ ซี ในตอนนี้นะครับผมเนื้อเรื่องมันจะอธิบายไปควบคู่กับ setting ของ Digital World ด้วยครับผมคือ Digital World ในของจักรวาล Digimon Seeker นะครับผมก็มันเป็นโลก network ที่เหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งอะครับที่เหมือนกับทับซ้อนบนโลกของเราเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปที่ Digital World อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการแบบว่าเข้าไปถึงระบบของตัวมัน ซึ่งระบบของ Digital World ในจักรวาลของ Digimon Seeker นะครับมันเป็นระบบที่ว่ามีโลกดิจิทัลแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า Security Wall ของโลกดิจิทัลที่คอยปกป้อง Digital World อีกทีหนึ่งนะครับแล้วอีกส่วนขอบของพวก Security Wall ตรงเนี้ยมันก็จะมีเป็นพวก Wall Gate ที่สามารถเปิดประตูไปสู่ Digital World ที่แท้จริงได้ ซึ่งเท่าที่ผมอ่านตัวนิยายมานะครับผมจะบอกได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโลกดิจิทัลที่แท้จริงนะครับผมมันจะเป็นโลกดิจิทัลที่เหมือนกับที่เราเห็นกันในอนิเมะเลยครับมีภูเขามีป่าไม้มีทะเลมีอะไรพวกนี้ แล้วก็ใส่ความเป็นแบบว่าไซเบอร์ไซเบอร์เข้าไปเล็กน้อยในบางกรณีก็สามารถทำได้ แต่ทีนี้นะครับในเนื้อเรื่องเท่าที่มาถึงตอนนี้นะมีการปรากฏตัวของร่างสุดยอดร่างสุดยอดอะไรพวกนี้กันบ้างแล้วนะครับก็ยังเป็นการว่าด้วยเรื่องของการพูดถึง digital world ในสเกลที่มนุษย์เข้าถึงลึกสุดนะคือเป็นระดับของพวก Security Wall เท่านั้นครับหมายความว่าคนที่มีประสบการณ์ใน Digital World ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงส่วนลึก หรือก็คือส่วนที่แท้จริงของ Digital World ได้อยู่แค่ขอบๆนะครับแล้วก็อย่างลูกามอนเองนะครับผมเจ้าหมาป่าตัวนี้เขาก็ อยู่ในส่วนขอบของ Digital World ซึ่งเป็นแบบส่วนคล้ายๆบ้านนอกอะครับผมส่วนนั้นก็คือจะมีชื่อว่า Wall Slum นะครับซึ่งมันก็ประดับประดับอยู่กับตรงแถวๆ Security Wall เนาะซึ่งตรง Security Wall นะครับที่จะเป็นพื้นที่การเข้าสู่ Digital World เนี้ยมันก็จะมีดิจิมอนที่ใช้คำว่าเป็นผู้เฝ้ายามที่คอยดูแลอยู่ครับซึ่งดิจิมอนที่คอยดูแลอยู่นะจุดๆนี้นะมันจะเป็นดิจิมอนที่ไม่มีการระบุตัวครับผมเนื้อเรื่องจะบอกว่ามีดิจิมอนคอยเฝ้าอยู่แต่ไม่บอกเป็นดิจิมอนตัวไหนแต่จะมีดิจิมอนที่พอระบุตัวได้นั่นก็คือผู้ที่ไม่ต้องการให้ใครก็ตามที่ไม่ใช่ดิจิมอนบุกเข้ามาที่ Digital World ตัวตนนั้นก็คือ Royal Knight นั่นเองครับเออซึ่งการอธิบาย Royal Knight ในภาคนี้ผมว่าก็โอเคนะคือโลกดิจิตอลมันอยู่ของมันแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามที่มาคุกคามทำให้เกิดผลเสียต่อ Security Wall จะเกิดกำแพงร้าวกำแพงพังเข้าไปแล้วสิ่งมีชีวิตนอกโลกดิจิตอลสามารถบุกเข้าไปได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นหน้าที่ของ Royal Knight ที่ต้องคอยกำจัดไปกำจัดมานั่นเองนะซึ่งอันนี้นะครับอธิบายได้ไม่ยากหรอกครับว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อยู่นอกโลก Digital World เนี่ยมันก็คือพวกมนุษย์แบบที่อยู่ที่ Real World นี้ของเรานี่เองครับซึ่งอธิบายมายาวตรงนี้นะครับเพื่อให้เห็นกลไกเนาะว่า Digital World มันมีกำแพงที่เรียกว่า Security Wall คอยประกบไว้แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจะบุกเข้าไปได้เนี่ยก็ต้องใช้สิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการที่จะเจาะประตูได้ซึ่งสิ่งที่จะทำแบบนั้นได้ก็ต้องเป็นดิจิมอนนั่นแหละครับเออมันถึงมีแบบว่าพวกทีมแครกเกอร์อย่างนี้เนาะที่มีการเอาดิจิมอนมาครอบครองเอาไว้แล้วก็เอาดิจิมอนไปทำนู่นทำนี่ใน network ของโลกมนุษย์อะไรแบบนี้แล้วมันก็ยังเป็นการพูดถึงสเกลแค่ในระดับของโลกมนุษย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาดิจิมอนไปเจาะ Security Wall ตัวนี้สามารถที่จะทำได้ถ้าเกิดว่าสามารถผ่านพวกยามเฝ้าต่างๆได้นะแต่ถ้าเอาความเป็นจริงที่มาพูดกันว่าใครก็ตามที่บังอาจจะบุกรุก Digital World ในแง่นั้นนะครับก็จะโดนผู้เฝ้ายามเล่นงานจนไม่เหลือชิ้นดีเลยนั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้มันจะโยงมายังเรื่องราวของตัวละครตัวหนึ่งนั่นก็คือหัวหน้าองค์กร เอส โอ ซี ที่มีชื่อว่าทาทาลอสครับซึ่งอันนี้เป็นภาพประกอบที่เอามาจากของนิยายท่านผู้ชมจะเห็นดิจิมอนตัวนี้ครับผมมันคือโดรูเกรมอนซึ่งเป็นร่างสมบูรณ์ของสายโดรูมอนนะครับโดรูมอนเนี่ยเป็นคู่หูของทาทาลอสหัวหน้าองค์กร เอส โอ ซี นะแล้วก็จะมีบุคคลระดับสูงขององค์กรอีกคนหนึ่งนั่นก็คือมาวินที่เขามาร่วมภารกิจครั้งนี้กับทาทาลอสด้วยโดยก็จะมีเมกาดรามอนที่เป็นคู่หูนะครับผมโดยเบื้องหลังของภาพนี้ถ้าเอาตามเนื้อเรื่องจริงๆนะครับเขากำลังอธิบายว่าทาทาลอสกับคนในองค์กร เอส โอ ซี ซึ่งไม่นับตัวพระเอกนะตอนนี้พระเอกยังไม่ได้มาอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแล้วแต่ทีนี้นะครับสิ่งที่พวกเขาบุกตะลุยกันณเวลาตรงเนี้ยมันคือการโจมตี Security Wall เพื่อเจาะกำแพงเข้าสู่ Digital World ครับซึ่งตัวนี้เรากล่าวได้ไกลๆเลยนะครับว่ามันคือเป้าหมายของทาทาลอสที่ต้องการบุกทะลวงเข้าไปใน Digital World ให้จงได้ซึ่งการที่จะเจาะ gate เข้าประตูนี้ไปนะครับทาทาลอสที่เขาก็มีอายุอยู่พอสมควรแล้วเขาก็จะได้รู้แล้วว่าวิธีการเข้าสู่ Digital World คือต้องหารูหาเจาะที่จะทำให้ไอ้ Security Wall เนี่ยมันพังทลายลงไปซึ่งถ้า Security Wall พังทลายแล้วนะครับผมทีม เอส โอ ซี จะถือว่าเป็นทีมมนุษย์ชุดแรกที่สามารถเข้าถึง Digital World ได้จริงๆครับผมซึ่งตอนนี้นะครับมันจะมีการอธิบายวิธีการโจมตี Security Wall เพื่อให้ Security Wall เกิดรอยร้าวแล้วก็มนุษย์สามารถที่จะเคลื่อนตัวตัวเองไปพร้อมกับดิจิมอนคู่หูอะไรพวกนี้ที่มาลิงก์กันอยู่เนาะเข้าไปสู่ Digital World ได้วิธีการเจาะ Security Wall อันนี้เพื่อเข้าสู่ Digital World นะครับผมเนื้อเรื่องมันจะเรียกว่าการ cracking ครับผมการ cracking มันก็เหมือนการเจาะข้อมูลบางอย่างเนาะที่มันอาจจะไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลอะไรบางอย่างได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งในบริบทของ Digimon Seeker เขาก็เอาเรื่องตัวนี้แหละมาใส่ว่าทีม เอส โอ ซี เนี่ยต้องการที่จะเจาะทะลุกำแพง cracking เข้าไปเพื่อที่จะเข้าถึง Digital World นอกจากนั้นแล้วนะครับเบื้องหลังของภาพตรงนี้นะผมยังอธิบายเพิ่มได้อีกนะว่ามันจะมีการพูดถึงคนอื่นๆขององค์กร เอส โอ ซี ครับผมซึ่งก็จะมีผู้ที่ใช้ดิจิมอนร่างสมบูรณ์มากมายที่เข้ามาร่วมศึกครั้งนี้นอกจากนั้นแล้วยังมีเป็นพวกดิจิมอนผู้เฝ้ายามทั้งหลายที่อยู่กันที่ Security Wall แห่งนี้ซึ่งตัวนี้นะครับการต่อสู้เป็นไปในทางที่ค่อนข้างดุเดือดโดยทาทาลอสเขาก็จะมีการออกคำสั่งกับพวกลูกน้องในองค์กรทั้งหมดทั้งมวลนะครับว่าต่อสู้กันให้ดีแล้วถ้าเกิดว่าถ้าไม่ดีแล้วเนี่ยขอให้ทำการปลด Mind Link และกลับสู่โลกมนุษย์นะถ้าพวกแกไม่อยาก ดี เอ็ม ไอ เอ หรือไม่อยากสาบสูญใน Digital World แห่งนี้ซึ่งการต่อสู้ที่ดำเนินไปนะครับผมก็จะมีจุดที่ว่าทาทาลอสที่อยู่ในการ Mind Link กับคู่หูของเขาอย่างโดรูเกรมอนนะครับก็จะมีการใช้ไอ้ส่วนของเมทัลเมเทโอนะครับผมท่าไม้ตายที่เป็นอุกกาบาตลูกเหล็กนะครับโจมตีเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างเข้าไปซึ่งการโจมตีตรงนี้นะครับที่มันไปโดน Security Wall ของ Digital World เนี่ยมันจะมีการเปรียบเทียบให้ว่าดิจิมอนทั่วไปเนี่ยที่เป็นแบบพวกลูกน้องของทาทาลอสเลยนะครับโจมตีใส่ Security Wall ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดรอยอะไรได้เลยครับแต่ว่าท่าไม้ตายของโดรูเกรมอนสามารถที่ทำให้ Security Wall เนี่ยมันเสียหายได้แล้วทาทาลอสเนี่ยสามารถที่จะดูได้ถึงกระทั่งความลึกของการเจาะเข้าไปข้อมูลตรงนี้เลยนะว่าความเสียหายที่สามารถทำให้เกิดรอยร้าวตรงนี้มัน cracking เข้าไปได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมซึ่งหมายความว่าถ้า cracking เข้าไปทะลุถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันก็จะเกิดช่องที่ทำให้เข้าสู่ Digital World ได้ซึ่งตัวนี้ทาทาลอสทำได้เต็มที่ก็ประมาณสักหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดนะครับแล้วเขาก็จะคุยกับโดรูเกรมอนที่เป็นคู่หูของเขานี่แหละครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโดรูเกรมอนก็ยังเป็นดิจิมอน prototype ที่มีตอนนี้แค่ตัวเดียวถ้าเกิดว่าจะเจาะให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คงต้องใช้อีกสองตัวที่เหลือแล้วสินะ
เอายังไงดีทาทาลอส พวกเราจะถอยกันตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
ทาทาลอสก็บอกว่าได้ตอนนี้คนในองค์กรของพวกเราก็ต่อสู้กันน่าจะยากลำบากแล้วและเชื่อเลยว่าด้วยเวลาประมาณนี้ที่ผ่านไปการ Mind Link ก็จะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าพวกลูกน้องเนี่ยมันใช้แต่ร่างสมบูรณ์กันทั้งนั้นเลยการเผาผลาญพลังงานตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะและความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการต่อสู้ตรงนี้มันค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นมาแล้วถ้าต่อสู้ไปอีกไม่นานรอยัลไนท์มาแน่ๆเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราถอยทัพกันให้หมดเลยซึ่งตัวนี้ทาทาลอสก็จะถอยทัพออกมาตัวของเขาปลด Mind Link และกลับออกมาสู่โลกมนุษย์กันซึ่งตัวนี้ถือเป็นการบุกที่ Security Wall ที่น่าจะหนักที่สุดของทาทาลอสแล้วแหละครับที่เขาสามารถเจาะไปถึงขั้นที่ว่าโอเคถ้าเป็นร่างสมบูรณ์ของคู่หูเราตอนนี้สามารถเจาะ wall ได้ประมาณนี้นะยังต้องใช้ prototype ดิจิมอนอีกสองตัวซึ่งเขาก็คุยกับโดรูมอนนะครับผมตอนนี้ก็คือโดรูเกมอนก็จะกลับสู่สภาพของการเป็นโดรูมอนและจากข้อสรุปที่คุยกับทาทาลอสนะครับก็จะบอกได้ว่าดิจิมอน prototype สองตัวที่เหลือนะจะเป็นประเภทวัคซีนแล้วก็เป็นประเภทไวรัสซึ่งตัวของโดรูมอนเนี่ยเป็นประเภท Data อ่าซึ่งตัวนี้ถ้าครบสามตัวปุ๊บเนี่ยการเจาะ Security Wall ที่เป็นเป้าหมายของทาทาลอสก็จะสามารถทำได้เราก็จะสามารถเข้าสู่ Digital World กันได้อย่างแท้จริงซึ่งทาทาลอสเขารู้เป้าซะด้วยนะครับว่าดิจิมอน prototype ที่เป็นวัคซีนเนี่ยมันก็คือริวดามอนซึ่งเป็นคู่หูของ leader ของ Digi Police หรือก็คือองค์กรแบบตำรวจคุ้มครองดิจิมอนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ดิจิมอน prototype อีกตัวที่เป็นไวรัสนะครับก็คือลูกามอนเจ้าหมาป่าที่เป็นคู่หูของเด็กใหม่ที่เข้ามาในองค์กรเราตอนนั้นนั่นเองอืม ซึ่งตอนนี้ก็ต้องวางแผนแล้วว่าจะทำยังไงให้ prototype ดิจิมอนสามตัวนี้มาร่วมกันเพื่อที่จะพังทลาย Security Wall ตรงนี้ แล้วก็ไปสู่ Digital World ที่เป็นเป้าหมายของเราได้สักทีหนึ่งอ่ะตรงนี้ก็เป็นคำถามที่ทาทาลอสทิ้งไว้นะครับ แล้วทีนี้ภาพมันก็จะตัดมาที่ภารกิจเล็กๆนะครับที่กลุ่ม Digi Police มีการดำเนินการกันอยู่นั่นก็คือการดูแลความเรียบร้อยของพวกแครกเกอร์ที่เข้ามาป่วนที่พื้นที่ของ Digital World เท่าที่เข้าถึงได้นะเวลานี้ ซึ่งยังเป็นพื้นที่รอบนอกของ Digital World นั่นแหละครับพวก Wall Slum อะไรพวกนี้พื้นที่ที่ใกล้เคียงความเป็นบ้านเกิดของลูกามอนอะไรพวกนี้เนาะเออก็จะมีพวกแครกเกอร์ที่ใช้ดิจิมอนของตัวเองเนี่ยในการที่จะบุกเข้ามานะครับแล้วก็จะมาจับดิจิมอนของตัวเองไปขายในโลก network ของที่โลกมนุษย์อะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของพวก Digi Police ที่ดำเนินการกัน ซึ่ง Digi Police ตอนนี้ที่ดำเนินการนะครับก็จะมีซัตสึกินะครับถ้าใครจำได้ก็คือจะเป็นแม่สาวน้อยที่มีคู่หูเป็นนูเมมอนนั่นเองเนาะแล้วก็จะมียูรินนะครับซึ่งยูรินคนนี้นะครับเรียกว่าเป็นหัวหน้าหน่วยของ Digi Police เนาะเขาก็จะมีดิจิมอนคู่หูตอนนี้ที่ดำเนินการด้วยกันที่มีชื่อว่าฮิชาริวมอนครับฮิชาริวมอนนะครับผมก็เป็นร่างสมบูรณ์ของริวดามอนนั่นเองครับแล้วก็เป็น prototype ดิจิมอนด้วยนะครับจากการที่มี interface อยู่ที่ตรงส่วนหน้าผากเนาะเออก็จะมีการโบยบินไปโบยบินมาแล้วก็โจมตีใส่พวกแครกเกอร์ที่เขาจับตัวได้แล้วว่าไอคนเนี้ยมันเป็นมนุษย์ที่ทำการคุม bot มาหรือทำการ mind link มาตัวนี้จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นการทำหน้าที่ของกลุ่ม Digi Police กันไปเรื่อยๆซึ่งระหว่างที่ทำภารกิจกันนะครับผมมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องการเชื่อมที่ยูรินจะพูดถึงใครคนใดคนหนึ่งครับเขาเนี่ยทำภารกิจเสร็จตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ชื่นชมทีมของเขาชื่นชมซัตสึกิกันไปว่าพวกเธอก็ทำได้ดีกันมากตามระเบียบนะซึ่งตรงนี้สิ่งที่ยูรินพูดขึ้นมาเป็นประโยคสั้นๆนะครับบอกว่าโคสุเกะตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนกับดิจิมอนคู่หูของเธอกันนะซึ่งโคสุเกะเป็นใครกันหนอนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับพอเนื้อซึ่งพอเนื้อเรื่องมันเล่าถึงยูรินที่ตั้งคำถามนี้เสร็จแล้วมันก็จะเข้าสู่การย้อนอดีตบางเรื่องครับผมซึ่งอดีตของยูรินตรงนี้นะครับผมมันเป็นเหตุการณ์ช่วงก่อนที่นากาซึมิเอจิจะเกิดขึ้นมาบนโลกนี้อีกครับซึ่งอย่างเอจิเนี่ยเขาอายุประมาณสักสิบเก้าปีใช่ไหมหมายความว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นราวๆสักประมาณยี่สิบปีที่แล้วได้นะครับเออซึ่งยี่สิบปีที่แล้วนะครับผมอันนี้ย้อนอดีตไปแล้วนะก็คือจะมีการพูดถึงห้องวิจัยห้องหนึ่งของมหาวิทยาลัยเดนโนของญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นก็คือเป็นยุคที่ศาสตราจารย์ริวเซนจิยังเป็นรองศาสตราจารย์อยู่แล้วก็แน่นอนว่านอกจากลูกศิษย์ที่เขาดูแลในฐานะที่เป็นอาจารย์ไปสอนในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเขาจะมีลูกศิษย์สามคนหลักๆที่คอยมาช่วยงานเขาเกี่ยวกับเรื่องของการค้นหา network ของ Digital World ครับซึ่งตอนนี้ขอเรียกว่ารองศาสตราจารย์ริวเซนจิไปก่อนกันละกันนะครับว่ารองศาสตราจารย์ริวเซนจิตอนนั้นเขาก็จะมีลูกสาวที่มีชื่อว่าซายะซะด้วยครับนอกจากซายะแล้วนะครับก็จะมีคิซากาตะโคสุเกะซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของเขาอีกคนหนึ่งซึ่งคนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่คอยช่วยเหลืองานรองศาสตราจารย์ได้เป็นอย่างดีซึ่งโคสุเกะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทสนิทกับซายะก็ว่าได้แล้วทีนี้ก็จะมีเป็นยูรินนี่แหละครับที่เป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะที่คอยมาช่วยงานศาสตราจารย์นะครับคือศาสตราจารย์เนี่ยเขาต้องการแบบเข้าถึงข้อมูลอะไรยังไง เกี่ยวกับ Digital World ตามแบบสมมติฐานของเขาที่มีการตั้งไว้เนาะบางโปรแกรมที่เขาต้องการเข้าถึงอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ยูรินคอยมาทำนู่นทำนี่ให้นะครับเออก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันประสานกันและโคสุเกะเองก็จะเป็นคนที่แบบคอยตั้งข้อสังเกตคอยช่วยงานวิจัยคอยตั้งสมมติฐานอะไรพวกนี้กับรองศาสตราจารย์เข้าไปส่วนสายาที่เป็นลูกสาวของรองศาสตราจารย์ก็จะคอยช่วยเหลือแนวออกไอเดียมากกว่านะครับมากกว่าจะเป็นการทำงานเชิงรุกเนาะที่โคสุเกะกับยูรินเขาช่วยศาสตราจารย์โดยตรงอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นเรื่องของการเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำอย่างเงี้ยสายาก็จะดูแลในส่วนนี้โดยงานวิจัยตรงนี้ของรองศาสตราจารย์ที่เขามีการดำเนินงานมาเนี้ยมันก็จะว่าด้วยเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลก network ที่มันน่าจะซ้อนทับอยู่กับโลกมนุษย์ของเรานะนั่นก็คือโลกที่มีชื่อว่า Digital World นั่นเองซึ่งโลก Digital World ตรงนี้มีอะไรมากมายที่พวกเรายังไม่รู้แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราสามารถเข้าถึงโลกดิจิทัลได้มันก็อาจจะเป็นการค้นพบอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนมนุษยชาติของเราไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้นะอ่าซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่คุณรองศาสตราจารย์เนี่ยเขาก็จะมีการพูดคุยกับลูกศิษย์คนสนิทของเขาทั้งสามคนนี้อยู่แล้วซึ่งลูกศิษย์ทั้งสามคนนี้โดยหนึ่งในสามนี้ก็จะเป็นลูกสาวด้วยอย่างเงี้ยก็จะฟังเรื่องราวของรองศาสตราจารย์ที่มีการพูดมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีการค่อยๆอินกับรองศาสตราจารย์นี้กันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งใน part นี้ก็ขอเล่าถึงตรงนี้ก่อนกันละกันนะครับที่ว่าเป็นการย้อนอดีตของตัวละครที่อาจจะเคยเล่ามาก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการพูดถึงตัวละครบางคนนะครับอย่างซายะที่เป็นลูกสาวของริวเซนจิอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยถูกพูดถึงมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้มีการเปิดเผยตัวแล้วแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องในอดีตแล้วไว้เดี๋ยวใน part ต่อๆไปก็จะมาเจาะอดีตเพิ่มเติมอีกนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวของสามลูกศิษย์นี้ของริวเซนจิเขาหรือเปล่าแล้วอย่างรองศาสตราจารย์ริวเซนจิณเวลานั้นเนี่ยเขามีการทำอะไรยังไงเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ไปถึงไหนแล้วมีอะไรที่มันเชื่อมต่อมายังเรื่องราวของเหตุการณ์ปัจจุบันตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะค่อยๆเฉลยกันไปนะซึ่งอย่างตรงนี้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวในคลิปนี้ที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับผมมีสมมติฐานอะไรมีอะไรอยากจะเดาเนื้อเรื่องตรงไหนไหมอย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้นะครับแล้วก็ใน part ที่แล้วผมจำได้ว่ามีท่านผู้ชมถามถึงว่าเออ Digimon Seeker นี่นะอยากให้ทำเป็นแบบชุดซะหน่อยนึงนะครับซึ่งที่จริงผมทำเป็น playlist ของ Digimon Seekers ไว้นะครับก็ลอง search หาจากในช่องผมก็ได้นะหรือหรือพิมพ์ไปในของ YouTube ก็ได้ครับผมพิมพ์ว่าหมูเก่ง Digimon Seeker เนี่ยก็น่าจะขึ้นมาเป็น playlist นะครับเออตรงนั้นก็ไล่ๆเรียงๆดูกันมาได้ว่าเรื่องราวของ Digimon Seeker นี้มีอะไรยังไงที่ผมทำไปแล้วบ้างก็หวังว่าจะสนุกสนานกับเรื่องราวตรงนี้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้มาต่อกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ